สวัสดีค่ะ ชื่ออาภาเจริญทรัพย์นะคะ ชื่อมิวค่ะ
อนาคตที่น้องมิวใฝ่ฝันอยากจะเป็นคืออะไรคะ
น้องมิวอยากเป็นนักแสดงค่ะ
ทำไมน้องมิวถึงอยากจะเป็นนักแสดงคะ
น้องมิวคิดว่านักแสดงนะคะจะเป็นที่รู้จักมากหน้าหลายตาของคนทั้งประเทศนะคะ และน้องมิวก็ชอบในทางด้านนี้ด้วยค่ะ
มหาวิทยาลัยที่น้องมิวใฝ่ฝัน มหาวิทยาลัยอะไร
น้องมิวชอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ คณะนิเทศศาสตร์สาขาการแสดงค่ะ
พี่ว่าการแสดงนะคะ ก็ต้องมีทั้งอารมณ์และบทบาทที่สอดคล้องนะคะ พี่ว่าจะให้น้องมิวแสดงให้ดูสักสองบทบาทก็แล้วกันนะคะ ก็เอาบทเศร้าต่อด้วยบทร้ายนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วต่อไปก็จะเป็นบทร้ายนะคะ
แกมันแสบมากนะเดี๋ยวย่างแฟนฉันไปรับรองแกได้เห็นดีแน่
ก็สุดท้ายนะคะ น้องมิวมีอะไรจะบอกชาวไทยทุกคนไหมคะ
น้องมิวก็อยากฝากบอกชาวไทยทุกคนว่านะคะ ไม่ว่าจะอยู่สีไหนภาคไหนแล้วก็เป็นชาวไทยเหมือนกัน ขอให้ทุกคนสามัคคีกันไว้นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อเด็กหญิงกัญญาณสอนเพชร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนกันทรารม ชื่อเล่นชื่อมีนค่ะ
อนาคตที่น้องมีนใฝ่ฝันคืออะไรคะ
หนูอยากเป็นไกด์นำเที่ยวค่ะ
ทำไมน้องมีนถึงอยากเป็นไกด์นำเที่ยวคะ
หนูต้องการเดินทางเที่ยวรอบโลก เปิดหูเปิดตา ดูประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
มหาวิทยาลัยที่น้องมีนใฝ่ฝันคือมหาวิทยาลัยอะไรคะ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะศิลปศาสตร์ สาขาการท่องเที่ยวค่ะ
คติประจำใจของน้องมีนคืออะไรคะ
ค่ะ อนาคตจะดีหรือไม่อยู่ที่เราทำวันนี้ดีแค่ไหนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกัลยาบัวพันธ์ชื่อเล่นชื่อแนนค่ะ กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนกันทรารมค่ะ
อนาคตที่น้องแนนใฝ่ฝันอยากจะเป็นอะไรคะ
เป็นคุณครูค่ะ
ทำไมถึงอยากจะเป็นคุณครูคะ
เพราะจะได้สอนให้เด็กๆมีความรู้ จะได้มีอนาคตที่ดีค่ะ
มหาวิทยาลัยที่น้องแนนใฝ่ฝันคือมหาวิทยาลัยอะไรคะ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
แล้วสุดท้ายนี้นะคะน้องแนนมีอะไรจะบอกชาวไทยทุกคนไหมคะ
แม้ความคิดของเราแตกแยกนะคะ แต่เราก็ไม่แตกต่างกัน โอ้ย อุ้ยแม้ความคิดเรา ขอโทษค่ะ แม้ความคิดเราแตกต่างกันนะคะ แต่เราก็ไม่เคยแตกแยกกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเราขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
ผู้กำกับนะคะ
นะคะ
และน้ำตาลผู้เขียนบทและอ่านสคริปต์ของเราในวันนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ